โอ้ยบรรยากาศสดใสนะครับผมบรรยากาศสระใหญ่ๆนะผมเหมืองใหญ่ๆนะครับผม โอ้โหดูดิบรรยากาศสวยนะงามมากนะครับผมนะสดชื่นนะครับผม สิบเอ็ดโมงนี่นะสดชื่นนะครับผมมันสดชื่นตรงไหนเนี่ยโอ้โห นะครับผมโอเคครับผมโอ้โหหุย หุยชิบหายแล้ว เฮ้ย ว้าวทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย ว้าวประตูครับผม ประตูรถขุดฮิตาชิ อ่า อี เอ็กซ์ สองพันหกนะครับผม นี่ อี เอ็กซ์ สองพันหกแล้วกันนะครับผมฮิตาชิ รถเหมืองขนาดใหญ่นะครับผมรถเหมืองขนาดเอ่อน่าจะ สองพัน ตันมั้ง หรือเปล่า มีบันไดด้วยนะมึงมึงมึงมีไว้ทำไมมึงปีนไม่ได้เนี่ยฮะ กูดูดูล้อนำดิไอ้เหี้ยล้อนำยังใหญ่อะทุกคนโอ้ โหเดินเราสามารถเดินใต้ท้องรถได้สบายเลยอ่ะ ล้อนำยังใหญ่เอาแล้วแล้วล้อตามมึงไม่มีเฟืองเหรอวะเนี่ยฮะ เอาแล้วไม่ไม่มันไม่มีเฟืองแล้ววิ่งได้ไงอ่ะ ฮะ เอา มึงไม่มีเฟืองแล้ววิ่งได้ไงวะเนี่ยฮะ อ๋อ เอา เอางงนะงงนะ งงนะ มันไม่ไม่ไม่มีเฟืองแล้ววิ่งได้ไงวะเนี่ย โอ้โหดูใหญ่มากครับโอ้โหเราสามารถเดินมาตรงนี้แล้วก็ เฮ้ยเราเออเราสามารถปีนตรงนี้ได้เลยนี่หว่าเนี่ยเดินปีนมาตรงนี้แล้วก็เดินเลาะมานี่นะโอ้โหดูกระบอกกระบอกยังใหญ่อะทุกคนแล้วสามารถเดินขึ้นตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เดิน เดินเดินมานี่เดินมานี่ ปีนบันไดมานี่ปีนบันไดต๊อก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 ปีนบันไดเดินมานี่โอ้โหเครื่องใหญ่มากทุกคน ดูเครื่องดิทุกคนโอ้โหเครื่องใหญ่อะยังใหญ่อะว้าว ใหญ่จริงใหญ่จัง โอ้โหดูดิโอ้ใหญ่จริงนะเนี่ย แล้วก็เดินเดินเลาะมานี่เดินมานี่โอ้โหดูสายโรลิกดิ สายโรลิกเป็นยังใหญ่อะเฮ้ยเราสามารถเดินไปข้างล่างก็ได้เหรอแต่ว่าแต่ว่าเราลงไปไม่ได้อะ เดินมานี่เลาะมานี่ปั๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็เปิดประตู มันไม่สามารถเปิดมันลงไปไม่ได้ทำไมวะเนี่ยโอ้โห เราสามารถเดินเดินมานี่ก็ได้นะทุกคนนะ แวบโอ้โหดูกระบอกเลยสองกระบอกนะทุกคนนะ ครับ กระบอกเดียวไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันต้องใช้แรงมหาศาลมาก โอ้โหแต่แรงเอ่อ <coughs> แต่ขนาดแรงที่มันยกตัวของมันเองยังใช้แรงนะครับผมเราต้องเอ่อต้องมีแรงไปยกดินด้วยนะโอ้โหดูมุงกี้ยังใหญ่เลยเนี่ย ดูฟันดิโอ้โห โอ้โหดูอ่ะดูภาพรวมดิโอ้ใหญ่จัดอ่ะ ใหญ่จัดครับทุกคน ใหญ่จัดโอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปลองขับดูแล้วกันนะผม โอ้เดี๋ยวเราลองเปิดไฟดูกันบ้างเนาะนี่เปิดไฟ อุ้ยอุ้ยมีไฟด้านข้างด้วย อ๋ออ๋ออ๋อมีไฟเดียว ดวงเดียวโอ้มีไฟด้านข้างด้านหลังด้านโอ้โหเหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่ๆหลังหนึ่งเลยอ่ะทุกคนนะ นะครับผม โอ้ดูสายไฮดรอลิกดิ มีสายเข้ากับสายออก เฮ้ยทำไมตรงนี้มีสองกระบอกวะทำไมไม่เป็นสี่วะเนี่ย เออมาเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดูแล้วกันนะผมอันนี้คือมุมมองข้างในนะทุกคนเอาเจอกูโดด เราสามารถวาร์ปขึ้นได้เลยนะทุกคน แล้วลองสตาร์ทเครื่องดูนะผมนะ ในสตาร์ทเครื่องก็เป็นเสียงธรรมดาแต่ว่าตัวสวิงอ่ะมันเป็น ตัวบุ้งกีมันไม่สามารถบังคับได้นะทุกคนมันมันตัวตัวบุ้งกีจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวสวิงนะครับมันก็อาจจะบังคับแปลกๆนิดนึงนะไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับทุกคนครับมาเดี๋ยวลุยกันเลย เดี๋ยวลองลองไปตักดินดู โอ้เร็วอีอะรถนี่มึงรถเหมืองจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้เร็วจัดอ่ะเออยกล้อผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือเวลาปรับมุมกล้องมันต้องโดดรถนะทุกคนมันต้องโดดลงรถ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอามุมมองข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ คือมันต้องโดดลงรถนะ แล้วแต่พอโดดลงรถปุ๊บไม่ไม่สามารถขึ้นได้นะผม เดี๋ยวเราลองเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวสวิงมันจะเป็นตัวเดียวกันกับบุ้งกีนะเห็นไหมเนี่ย นะครับผม คือ เราต้องใช้ความสามารถพิเศษในการ ตักนะครับผมคือผมมันไม่มี คือไม่รู้จะไปหาตัวบังคับมาจากไหนอะนะครับผม โอ้ยเหี้ยบังคับอย่างยากเลย โอ้ดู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 เวลาขุดดิ ว้าว โอ้ สุดยอดไปเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินลงให้ดูนะทุกคนนะ จะเดินลงให้ดู โอ้โหดูเดี๋ยว คือมันมัน คือถ้าถ้าเราไม่โดดรถอ่ะมันมันไม่สามารถ ปรับมุมกว้างขึ้นลงได้เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าปรับขึ้นลงอ่ะขึ้นลงแบบเนี้ยนะครับผมคือมันปรับซ้ายขวาได้นี่ หมุนซ้ายหมุนขวาได้แต่ขึ้นลงทำไม่ได้นะครับ แล้วผมแล้วผมใจใจด้วยดิ ที่สำคัญอ่ะเออผมผมใจใจด้วยดินะครับผม ผมใจใจด้วยดิ นะ ผมใจด้วยเออเอางี้ กูลงอย่างนี้เลย เออ เนี่ยแล้วผมใจด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราทดสอบความแรงเลยมันว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ เออนะครับ โอ้ย เออเจ๊ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใจเย็นไอ้เฮ้ย เฮ้ยกูรถเหมืองนะนี่เฮ้ย มึงเด้งเป็นอ่าเด้งเป็นรถอ่ารถของเล่นเลย <laughs> กูรถเหมืองนี่เลยลูกพี่ ดูดูดูเวลาเกาเดี๋ยวคน โอ้ ดูเวลาขุดดิ โว้ โอ้ คือมันบังคับบุ้งกีไม่ได้เนาะอย่างว่าแล้วเนาะ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยดูดิโอ้มึงสวิงเป็นของเล่นเลยนะเนี่ยลูกพี่ ฮะสวิงเป็นของเล่นเลยนะลูกพี่นะโอ้โห แล้วเราขึ้นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมสวยแล้วทุกคนผมขึ้นไม่ได้โอเค ขึ้นได้แล้ว โอ้โห ผมจะลงเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เออ เจ๊เจ๊ อย่าคว่ำนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตค้ำค้ำบิดหน่อยแล้วกันนะครับผม เออ อะไรวะเนี่ยโอ้ นี่กูรถเหมืองนะเว้ยมึงเหมือนของเล่นไปเลยอะ ลูกพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นเออ นี่กูรถเหมืองนะลูกพี่นะ ลูกพี่จะทำเหมือนของเล่นไม่ได้นะลูกพี่นะ เออ เว้ยควบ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 ใจเย็น อุ้ยแรงอ่ะแรงแรงกว่าแรงกว่าลิฟแฮร์ที่เรามารีวิวครั้งแรกอีกเนาะ แรงจัดครับผมแรงจ้า แรงจ้าโอ้โหเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาลองตักดินดูนะครับ โอ้ตักดินโอ้ โอ้เจน เฮ้ยตักดินสุดยอดนะตักดินสุดยอดนะ ว้าวดูด้วย เฮ้ยตักดินสุดยอดนะโอเคนะตักดินนะทุกคน โอ้ยกูต้องโดดรถอีก ตักดินสุดยอดเลยครับทุกคนดูดูดูว่า คืออาจจะบังคับบุ้งกี่ไม่ได้นะทุกคน คือบุ้งกี่มันในนี่บุ้งกี่มันตัวบังคับคนละตัวนะครับ คือเทดิลูกพี่เออเทเท เทดิเอามึงก็มามาทำไมเนี่ย โอ้ดูดูสุดยอดเลยครับ คือมาเล่นให้ดูขำๆนะทุกคนอาจจะทำงาน แต่รายละเอียดมันมันเยอะจริงครับรถคันนี้สวยงามมากครับ ดูอะสวยสวยจริงนะ ฮิตาชิครับผม อี เอ็กซ์ สองพันหกนะครับผม แหมอันนี้รอยรอยเรามาขุดครั้งที่แล้วใช่ไหมเนี่ย มานะผมจัดให้ แล้วบุกกี้หลวมด้วยนะที่สำคัญนะ บุกกี้มีการหลวมด้วยนะเนี่ย แฟบตักไปให้หมดตักไปให้หมดมีเท่าไหร่ตักไปให้หมด ปึ๊บ <laughs> ก็ตีที่ไหวรถเหมือง ปึ๊บเออใครอยากเห็นการย้ายก็คอมเมนต์บอกได้ครับเดี๋ยวจะไปลองย้ายให้ดูนะผม เดี๋ยวเราทดทดสอบย้ายให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้จะย้ายยังไงนะผมไม่รู้เหมือนกันนะผม ไม่รู้ไม่รู้จริง รู้ใหญ่ใหญ่จัดอ่ะ ใหญ่จริงใหญ่จังครับทุกคน เออ โอ้เมื่อกี้กูหลุดซะหน่อย มันตักได้เท่าไหร่โอ้สามหมื่นเลยนะ แต่ทำไมเวลาเทมันเทได้น้อยยังวะ สุดยอดไปเลยอะทุกคน เฮ้ยเรามาทดสอบความแรงดีกว่าเดี๋ยวทำทับทำทางขึ้นทำทางขึ้นอ่า นี่ไงทำทางขึ้นนี่ไง ทดสอบทดสอบ เออ เฮ้ย เด้ง เด้งเป็นโคโยตี้เลยลูกพี่ เฮ้ยตึงเฮ้ยตึงเฮ้ย ตึงเฮ้ยตึง เฮ้ยตึง <laughs> เล่นอะไรครับเนี่ยอันนี้รถเหมืองนะเว้ยเฮ้ย ให้ความเกรงใจหน่อยเฮ้ยกูรถใหญ่นะเนี่ยเฮ้ย เล่นใหญ่เล่นอะไรเกรงใจรถใหญ่หน่อยลูกพี่เออ เออโอ้โหขึ้นยากจัด โอ้โหรถใหญ่มึง เฮ้ยรู้แล้วผมว่าเราต้องไอ้นี่ค้ำค้ำค้ำหลังดันขึ้นเออ ค้ำหลังดันครับผม นี่ไงโอ้มันมันไม่เป็นไอ้ slope อีกเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดันไปฮึบ เฮ้ยฮึบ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  ฮึบ ฮึบเฮ้ยฮึบเฮ้ยตึงเฮ้ยตึง เฮ้ยตึงเฮ้ยตึงโอ้โหอะไรครับเนี่ย เฮ้ยนี่คืออะไรละ เฮ้ยมันแรงจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยเหลือจะเชื่ออย่างแรงอ่ะ เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะโอ้โห เฮ้ยมันขึ้นได้จริงครับทุกคนครับ เฮ้ยไอ้ชิบหายแล้ว โอ้ขึ้นได้เฉย เฮ้ยตกใจ ตกใจขึ้นได้เฉย ขึ้นได้จริงครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลองขุดในนี้ดู มันจะทำลายได้ป่ะมันทำลายไม่ได้นี่หว่า ปืมทำลายไม่ได้เหรอโอ้ทำลายไม่ได้วะอะไรวะเนี่ย โอ้อะไรอะไรครับเนี่ย ทำลายได้ ทำลายไม่ได้วะทุกคน ต้นไม้นี่นิ่มๆเลยนะทุกคนนะ กินนิ่มเลยนะครับเนี่ยต้นแค่นี้นิ่มๆเลยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเรานี่เรานี่ดินิ่มอ่ะ <laughs> มันแข็งเป๊กเลยเรานิ่มนิ่มชิบหายเลย โอ้ดูด้วยโอ้ยดูอ่ะ ใหญ่จัดครับผม ใหญ่จัดครับทุกคนครับใหญ่จัด ใหญ่จริงครับทุกคนใหญ่จริงใหญ่จังนะครับ แวบปื๊บดูยกล้อยกล้อโชว์นะครับผม มีการยกล้อโชว์นะครับ คือมันไม่มีอะไรครับทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ้าอยากให้ทำงานจริงๆจังๆก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะไป หาตัว control มาแล้วก็เดี๋ยวจะมาตักดินให้ให้ดูนะ นะครับผมเดี๋ยวจะเอารถเหมืองมาด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้มันใหญ่จัดเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยว มันใหญ่จริงนะเนี่ย เดี๋ยวลองตักตรงนี้ให้ดูนะครับผม ดูเวลาเดินดิ เหยียบเละหมดอ่ะ ต้นไม้นี่คือนิ่มๆเลยครับ ปื๊บนี่เปิดไฟซะด้วยโอ้ แฟบ แฟบเฮ้ยมีบุ้งกีติดด้วยว่ะ มีไอ้ดินดินติดบุ้งกีด้วยอ่ะทุกคนเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ ดูด้วย ดูด้วยเฮ้ยโอ้ดูเฮ้ยเวลา เฮ้ยเวลาเราเอาเอาบูมเราเอาอาร์มเข้าแบบนี้มันมัน มันในนี่เลยนะ เนี่ยเวลาเอาอาร์มเข้าเนี่ยมันมันเด้งด้วยนะบุ้งกีอ่ะเฮ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ ปึ้งดูดูมีดินติดบุ้งกีอย่างสมจริงเลย สุดยอดมากเลยครับ สุดยอดจัดครับทุกคนครับโอ้โห แฟบโอ้โหดูอ่ะ แหม รถใหญ่ครับผมนะ แต่ว่าเสียงมันมันมันเป็นเสียงเดิมอะนะครับ โอ้ดูดูเวลาเราตักมาโอ้ได้อย่างเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลงไปดูดิมันได้เยอะแค่ไหน เฮ้ยมันก็เท่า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 ไอ้นี่นะ เท่าไอ้นี่แหละเฮ้ยเราสามารถไปยืนตรงนี้ก็ได้ทุกคน โอ้มันเท่าเอ่อ อุ้ยมันได้เยอะนะกองใหญ่มากเลยเลย เฮ้ยมันได้เยอะมากเลยนะเนี่ยทุกคน เฮ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้ดูเฮ้ยแท็กถลอกด้วย สีถลอกด้วยอุ้ยเหมือนจริงชิบหายเลย เหมือนจริงมากเหมือนจริงมากทุกคน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ถ้าเราถ้ามันขีดพังหมดนี่ ผมว่าน่าจะสมจริงมากกว่านี้อ่ะ แต่มันมองไม่เห็นแท็กนะครับทุกคน ลงแล้วลงแล้วเอ้ยมันทำไมมันค่อยๆลงดีจังวะ เฮ้ยอย่ารถเหมือง กูรถเหมืองแน่ๆลูกพี่นะ โอ้ดูสีถลอกดิอ้วนโอ้เหมือนจริงชิบหายเลยว่ะ เหมือนจัด โอ้เหมือนจัดเลยครับผม โอ้ ย แหว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุดชนต้นไม้ เฮ้ยต้นไม้มึงไม่หักเลยเหรอไม่คิดจะหักเลยเหรอเนี่ย ดูรอยดิอ้วนโอ้ยเหมือนจริงสุดๆอ่ะ ดูเวลาดูเวลาเราบิดนะ เอียดโอ้โหดูอ่ะ ดูเวลาเราบิดว่ะโอ้โห สุดยอดครับทุกคนนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ นะครับผมสำหรับเจ้า Hitachi อ่า อี เอ็กซ์ สองพันหก นะครับผมนะครับผม ก็เดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมดูใหญ่มากครับ ใหญ่มากแต่สั้นนะสั้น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 เท่านี้เออสั้นชิบหายเลยนะผมนะ สั้นมากครับทุกคนสั้นมากนะครับผม สุดยอดครับ นะสมจริงด้วยนะสวยด้วยนะครับผม ดูดูดูรอยเดินดิ โอ้โหดูรอยเราเดินมาโอ้โหเละหมดอ่ะเออ เละหมดอ่ะดูดิโอ้โห นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมถ้าอยากให้ทำแบบอ่าทำแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรทำแบบไอ้เนี่ย อยากให้ทำแบบว่าให้ทำงานจริงๆจังๆก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบ control ให้มันสมจริงนะให้มันตรง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาขุดใส่รถดัมดูนะครับผมนะ ก็สำหรับเจ้า Hitachi นะครับผมสมจริงนะสวยกว่า Liebherr อีกเออ บอกตรงเลยเนี่ย สวยงามมากเมื่อกี้ใหญ่ด้วย นะครับผม ปุ๊บนี่โอ้โห วางบูมลงละโอ้โหดูดูอ่ะ สวยยิ่งไปเลยโอ้โห ดูดู โอ้ใหม่กิ๊บเลยนะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ